จนพอจบ MIT ปุ๊บก็สมัครงานแล้วก็มีโอกาสไปทำงานอยู่ที่ Facebook เรียกว่าไปอยู่ในจุดที่ทุกคนไม่กลัวอะไรแล้วกันมันมีแต่นักลงทุน ทุกคนแบบทุกไอเดียดีหมดอยากลองอยากลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
mindset มันตรงข้ามเลย ตอนที่เราเรียน PhD มันคือแบบผิดไม่ได้ ทุกอย่างต้อง perfect เราทดลองอะไรเงี้ยคือมันจะอยู่โหมดเด็กเนิร์ดเยอะนิดหนึ่งแต่พอย้ายไปฝั่งเนี่ย Silicon Valley Stanford เนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นมนุษย์ชอบคิดชอบทดลองอะไรเงี้ยเออเฮ้ยทำไมมันต้องรีบขนาดนี้วะแบบปกติเราแบบขออีกอาทิตย์หนึ่งได้ไหมของานเนียบๆหน่อยพอแบบช่างมันก็เขาให้เวลาแค่นี้ก็เสร็จแค่นี้เออมันก็
อืม
work นี่หว่าคือจริงๆต้องบอกว่าเวลามนุษย์ทำงาน2อาทิตย์อะอาทิตย์แรกเราอาจจะเสร็จสัก 90% แล้วก็ได้
อืม
ไอ้อีก1อาทิตย์คือแบบ 10%สุดท้ายปรับนิดปรับหน่อยและในโลกเทคโนโลยีมันคือไอ้ 10%เนี้ยเรานั่งปรับของเราเองอ่ะก็ไม่ใช่ว่าเราจะเดาใจลูกค้าถูก
อืม
สู้เราเอา 90 เนี่ยออกไปสู่โลกเร็วๆ แล้วก็ให้ลูกค้า feedback กลับมาแล้วเราค่อยมาปรับดีกว่าตั้งเยอะ
อืม
พอเราเริ่ม get mindset ตรงนี้ทีนี้มันเริ่มสนุกละเอ้ยทำนู่นทำนี่ลองนู่นลองนี่แล้ว culture มันคือให้เราผิดได้ ผิดปุ๊บก็เรียกมาคุยกันเกิดอะไรขึ้นทำไมตัดสินใจแบบนี้ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะลองใหม่
อืม
คือพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะเริ่มเห็นข้อดีของการได้ผิดได้ลอง ก็เนี่ยผมว่าเปลี่ยน mindset เราไปเยอะ แล้วก็พอกลับมาเมืองไทยก็เลยอ่ะกล้าทำธุรกิจของตัวเอง